ทุกคนครับในคลิปนี้มาดูเทคนิคการดึงข้อมูลข้ามไฟล์โดยที่ไม่ต้องเขียนสูตร XLOOKUP หรือว่า VLOOKUP กันครับ เริ่มต้นข้อมูลตุ๊กตาในไฟล์ที่ 1 นี่คือตารางพนักงาน ไฟล์ที่ 2 จะเป็นตารางเพศ และไฟล์ที่ 3 จะเป็นตารางจังหวัด สิ่งที่เจ้านายต้องการก็คือต้องการดึงรหัสเพศและก็เอาเพศมาโชว์ให้ถูกต้องอย่างเช่น 1 นี่คือชายครับ 2 นี่คือหญิง ต่อไปครับรหัสจังหวัดเป็นตัวเดินเรื่องครับ 1 ก็คือกรุงเทพ 4 ก็คือใครครับนนทบุรี ซึ่งหลังจากที่ดึงข้อมูลข้ามไฟล์ 3 ไฟล์นี้เสร็จแล้วต้องการนำเอาข้อมูลทั้ง 3 ไฟล์นี้ครับ มาทำรายงานสรุปไว้ในอีกไฟล์หนึ่งอย่างเช่น book 1ถ้าเจอกับสถานการณ์แบบนี้ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะแสดงเทคนิคให้ทุกคนเห็นเป็น step by step ไปเลยดีกว่า เริ่มต้น step แรกเราไม่ต้องเปิดไฟล์ 1 ไฟล์ 2 ครับ ผมปิดลงไปก่อนแบบนี้ครับ step ที่ 2 เปิดไฟล์ใหม่ขึ้นมา 1 ไฟล์หรือว่า book ใหม่ขึ้นมาเลยก็ได้ step ที่ 3 คลิกไปที่ตัวช่วย Power Pivot หลังจากนั้นจิ้มไปที่ปุ่ม Manage ตูมเข้าไปแบบนี้ นี่คือ Power Pivot ถือว่าเป็นหลังบ้านของ Excel หลังจากนั้นคลิกไปที่แท็บ Home คลิกมาทำไมครับอาจารย์ คลิกมาเพื่อ Get External Data ทุกคนจินตนาการถึง 3 ไฟล์นั้นเมื่อกี้ไว้ครับ ผมเล็งไปที่ปุ่มนี้ดีกว่า From Other Source หลังจากนั้นเลื่อนไปหา Excel เพราะตอนนี้เป้าหมายเป็น Excel ไฟล์ครับ หลังจากนั้นผมคลิกไปที่ Next แล้วจิ้มไปที่ Browse ครับนี่ครับ ผมขอเริ่มต้นที่ไฟล์ที่ 1 แล้วก็ตอบ Open ปั๊บ หลังจากนั้นด้านบนสุดคือหัวตารางผมติ๊กเลือกแบบนี้ด้วยทุกคน เพียงเท่านี้ครับผมตอบ Next เลยครับ นี่เสร็จเรียบร้อย Finish ปั๊บ Import เสร็จแล้วผม Close ทุกคนอย่ากพริบตาปั๊บ นี่คือตารางพนักงานของเราเข้ามาใน Data Model Power Pivot เรียบร้อย ต่อไปตารางที่ 2 ไฟล์ที่ 2 ก็ทำซ้ำครับ From Other Source ตรงนี้ แล้วเลื่อนไปหาคำว่า Excel ไฟล์ตูมเข้าไปแล้ว Next หลังจากนั้นผมขอ browse ไปที่ไฟล์ที่ 2 แล้วตอบ Open อย่าลืม Use First Row as Column Header ก็คือหัวตารางอยู่ด้านบนสุดครับ ผมตอบ Next หลังจากนั้นขอ Finish จบข่าว Close ครับ ตั้งข้อสังเกตบนหน้าจอของ Power Pivot ตารางเพศมาแล้วครับ และสุดท้าย From Other Source อีกครั้งขอไปที่ Excel ไฟล์ขอเลือก Next ขอ Browse ไปที่ไฟล์ที่ 3 ตรงนี้แล้วตอบ Open ติ๊กเลือก Use First Row as Column Header แล้ว Next ต่อครับ Finish เสร็จแล้วอย่าลืม Close ตรงนี้ครับ นี่คือ 3 ตาราง 3 ไฟล์มาสู่ Excel Data Model ใน Power Pivot หลังบ้านเสร็จเรียบร้อย step ต่อไปทุกคนเล็งไปที่คำว่า Diagram View ผมซูมให้เห็นกันแบบจะๆครับ เพื่อเชื่อมโยงความสัมพันธ์ระหว่างตารางแทนการเขียนสูตรนั่นเองครับ ผมจิ้มไปที่ Diagram View หลังจากนั้นผมก็สามารถขยับขยายได้เลื่อนได้ยืดได้แบบนี้นี่ครับ เตรียมตารางเหล่านี้ให้เสร็จเรียบร้อย แล้วผมก็เล็งครั้งละ 2 ตารางแบบนี้ครับ อย่างเช่น รหัสเพศคุยกับรหัสเพศ รหัสจังหวัดก็คุยกับรหัสจังหวัด ง่ายๆเพียงเท่านี้ใช้เมาส์เป็นตัวเดินเรื่องอย่างเช่นผมเล็งไปที่รหัสเพศลากไปปล่อยที่รหัสเพศปั๊บเสร็จเรียบร้อย 2 ตารางนี้คุยกันรู้เรื่องแล้วครับ ความหมายก็คือเหมือนยุบ 2 ตารางนี้ให้เหลือ 1 ตารางแล้วทุกคน เช่นเดียวกันรหัสจังหวัดผมเล็งตรงนี้แล้วลากมาปล่อยที่รหัสจังหวัด จบข่าว 3 ตารางนี้ยุบให้เหลือ 1 ตารางด้วยการลากเส้นเชื่อมโยงแบบนี้ ลดภาระเรื่องการเขียนสูตรไปได้เยอะเลยทุกคน และสุดท้ายเขาจะมองว่านี่คือเปรียบเสมือนเป็น 1 ตาราง นั่นหมายถึงผมเอาไปทำ Pivot Table ต่อได้แล้วครับ และนี่เครื่องมือ Pivot Table ยิ้มแฉ่งตรงนี้อยู่พอดี แสดงว่า step ต่อไปผมเล็งที่ Pivot Table จิ้มเข้าไปทุกคนครับปั๊บเขาก็จะพามาที่หน้าบ้านของ Excel ปกติ ผมอาจจะเลือกเป็น New Worksheet ก็ได้และตอบโอเค 3 ตารางนี้เปรียบเสมือนเป็น 1 ตารางแล้ว เพราะฉะนั้นผมอยากดูรายงานสรุปอะไรบ้าง ผมแค่จิ้มเลือกอย่างเช่นต้องการดูโบนัสก่อน ผมก็ตารางพนักงาน แล้วจิ้มไปที่โบนัสปั๊บแบบนี้ครับ นี่คือรวมโบนัสทั้งหมดต่อไปอยากดูอะไรต่อตารางจังหวัดไหม อยากดูเป็นชื่อจังหวัด ผมก็ติ๊กเลือกจังหวัดทุกคนดูสิครับ ความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็เปรียบเสมือน 1 ตารางคุยกันรู้เรื่องถูกต้องเป๊ะเวอร์เลยครับ สุดท้ายผมอยากดูเพศด้วย ผมก็เลื่อนไปหาตารางเพศตรงนี้ ผมลากเพศไปปล่อยไว้ที่คอลัมน์แบบนี้ก็ได้ทุกคน สรุปว่าหลังจากนั้นผมก็ใช้งานเหมือน Pivot Table ธรรมดาได้เลยครับ ผมจะไปสร้างกราฟจะไป Insert Slicer ก็ย่อมได้ สุดท้ายผมอยากให้ทุกคนตั้งข้อสังเกตที่ผลรวมทั้งหมดตอนนี้ 687100 ใช่ไหมครับ ผมลองย่อหน้าจอรายงานนี้ออกไปแบบนี้ ขอย่อลงไปครับ แล้วขอไปเปิดไฟล์ที่ 1 ขึ้นมาแล้วกัน หลังจากนั้นผมจะลองไปเพิ่มเติมข้อมูลครับ ขอเป็น E42 และขอตรงนี้เป็นเพศ 1 ก็คือชาย 1 ก็คือกรุงเทพถูกต้องไหมครับ แล้วสุดท้ายตรงนี้ผมขอเป็น 100,000 แล้วกันทุกคน ทดสอบเพิ่มข้อมูลที่ต้นทางแบบนี้ครับ หลังจากนั้นผมขอปิดแล้วก็ขอเซฟ ขอกลับมาที่รายงานตอนที่รายงานยังไม่อัปเดตครับ ยังเป็น 68 อยู่ใช่ไหมแสดงว่าเดี๋ยวหลังจากที่อัปเดต refresh เสร็จปุ๊บต้องเป็น 69 ถูกต้องไหมครับ โอเค ทุกคนอย่ากระพริบตาผมเลือกช่องใดช่องหนึ่ง หลังจากนั้นคลิกไปที่ Pivot Table Analyze ก็ได้ แล้วคลิกไปที่คำว่า refresh refresh all ปั๊บ จบข่าวทุกคนครับ นี่คือการดึงข้อมูลข้ามไฟล์และนำเอาข้อมูลเหล่านั้นมาทำรายงาน Pivot Table ไว้อีกไฟล์หนึ่งด้วย Power Pivot Data Model เชื่อมโยงความสัมพันธ์สุดท้ายกลายเป็น Pivot Table แบบนี้ และทุกอย่างก็จะเชื่อมโยงกันหมดเลยสามารถ Refresh ได้แบบนี้ตลอดไปเลยครับ นี่คืออีกหนึ่งเทคนิคที่น่าสนใจในการใช้งาน Excel ยุคนี้สำหรับคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้เลยแล้วกันทุกคนครับ เติมเต็มตรงประเด็นต่อยอดได้ชัวร์ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับผม